ดีตาเอิ้นเซ่ ลืมพาพี่น้อง เมื่อวานเนี่ย เออ มาเบิ่งเหตุการณ์รถ รถชนกันอยู่ในหน้าปั๊ม แล้วก็ทิ่มผ้าไว้ให้เจ้าของปั๊มนำ และตัวเองก็เมื่อเฮือน
อยู่แต่บ่ทิ่มระเบิด
เออ ดีแต่เบิ่น <laughs> เมื่อเฮือนเสร็จปุ๊บแล้วก็เมื่อวานนี่หาผ้าเบิดมื้อเบิดเว็นทั้งกลางคืน ตื่นเช้ามายังหาอยู่ จ้ะ เอาทิ้งไว้ที่ปั๊มนะคะ สักวันหนึ่งฉันคงจะทิ้งตัวเองนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ มาดูผ้าพันคอลายสวยๆนะคะ ทำจากผ้าฝ้าย
ยอมคาม
ผ้าผ้าฝ้ายย้อมครามนะคะ ทุกคน ไป ไปดูกันเลยค่ะ เบิงพี่น้อง ดูสิ มีแต่ผืนสวยสวย ราคาเท่าไหร่คะ สามร้อยนะคะ อันนี้ออกจากที่เลยนะคะ ผ้าย้อมครามนะคะ ผืนละสามร้อยค่ะทุกคน มาดูกันจ้าทุกคน ผ้าย้อมครามนะคะ มีแต่ผืนสวยๆพี่น้อง เบิ่งนู่นนี่ลาย ลายก็ธรรมชาติมากนะคะ เป็นการเอาผ้าฝ้ายนะคะ มาทอนะคะ เป็นผ้าย้อมครามนะคะ มีแต่ลายสวยๆพี่น้อง ผืนละสามร้อยนะคะ เนี่ย ใครสนใจก็ มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะ ที่ปั๊มน้ำมันของเจ๊นวลของเรานะคะ อันนี้ทำเองเลยนะคะ สวยๆค่ะ ดูลายนะคะทุกคน
ลื้อเบิ่งก็ได้ลื้อเบิ่งก็ได้
สวย ใส่กับอุ่นนะคะ เวลาพันคอนี่อุ่นๆ ยามหนาวนี่ต้องมีจ้ะทุกคน สวยบอกค่ะพี่น้อง เป็นยังไงคะ สวยบอกคะ ผ้าสวยหรือนางแบบสวยคะทุกคน
นางแบบสวย
นางแบบก็สวย ผ้าก็สวยนะคะ
นางแบบสวย
เราต้องชมตัวเองนะคะ ไม่มีใครชมเราก็ต้องชมตัวเอง เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ รอให้คนอื่นชมสงสัยจะชาติหน้านั่นแหละค่ะ
นี่นะเอามีงานเลยเนี่ยใส่
สวยไหมคะ ผ้าพันคอลายครามค่ะ สวยงามมาก
เมื่อกี้เราไปดู งาม
สวยไหมจ๊ะ มีแต่ผืนงามๆพี่น้องมาเลือกซื้อเลือกหาเด้อ
ให้ให้ของขวัญให้ผู้บ่าว
ให้ของขวัญนะคะ ให้ผู้บ่าว
นี่คือของขวัญจากใจ
ผู้บ่าวก็มีผู้สาวก็มาซื้อให้ผู้สาวนะคะ ผ้าพันคอเนี่ยดีต่อใจมากเลย
อืมอันนี้ค่ะ
ลายก็สวยนะคะ
อืม
ผลิตลายจากความคิดสร้างสรรค์ เป็นแบบว่าการทอผ้าที่ทอออกมาได้มีลวด
เป็นชาวบ้าน
ทอออกมาได้แบบมีลวดลายที่แบบว่า
มีใครซ้ำพื้นเดียวในโลก
เออ
ไม่มีไม่มีใครเลียนแบบ
มีทุกลายนะคะ
ลายนี้ไม่มีใครเลียนแบบ
ลาย อืมมีทุกลาย สวยไม่ซ้ำจำลายไม่ได้ค่ะ
<laughs> ทำหลำก็ไม่ได้ เพราะมันออกไปเรื่อยๆ
<laughs> อืม ออกไปเรื่อยๆนะคะ คิดลายไหนออกก็ทำไปทอไป
ไม่ต้องกลัวจะซ้ำใครหาเลยว่าไม่มีแล้ว
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวว่าซ้ำใครนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาก๊อปนะคะ เพราะว่า
ก็ไม่ได้
ก๊อปไม่ได้ เพราะว่าวัน
ตัวเขาเองยังยังยังลำบาก
วันนี้ลายนี้ พรุ่งนี้ลายนี้ค่ะ สวยไม่ซ้ำจำลายไม่ได้ ต้องร้านเจนวลนะคะ ด้านหลังที่เห็นก็จะเป็นบริษัทของเจนวลนะคะ อันนี้เป็นบริษัททอ ทอ เอ่อ ผ้าพันคอนะคะ อันนี้ออกจากบริษัทเลยนะคะ ออกจากโรงทอเลยนะคะ ออกจากโรงทอเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี้คือเขาเรียกว่ากี่กันนะคะ ทุกคน กี่เอาไว้ทอผ้าพันคอของเจ้เขานะคะ
หันมาทางนี้ด้วยไม่ใช่
จ้ะ สนใจก็มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะ มีแต่ลายสวยๆพี่น้อง อืม ผ้าพันคอสวยไม่ซ้ำจำลายไม่ได้ต้องที่นี่ค่ะ